สัญญาณเป็นยังไงบ้างครับ พี่ตามมาเร็วๆครับ ใกล้ๆเองครับใกล้ๆ ขอบคุณพี่ จิรวัฒน์นะครับ พ้นไหมครับเนี่ยหลังคาเนี่ย พ้นไหมพ้นไหม พ้นไหมพ้นไหม อันนี้เปลี่ยนคลื่นใหม่ดูครับ ตอนไลฟ์ในเพจ เป็นของวันทูคอครับสัญญาณแรงครับแต่สะดุด อันนี้ทูครับ ไม่รู้สัญญาณเป็นไง อันนี้คลื่นนิดเดียวครับแต่ ยังไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้นานไหม อากาศร้อนด้วยครับเมื่อกี้ ที่นี่โคราชครับ ห้วยแถลง นี่โซเฟอร์ครับ
เกิน โอเคนี่แหละแจ๊บเลย
โอเคสัญญาณน่าจะชัดเจนครับเดี๋ยว ช่วงต่อไปเราจะไปไลฟ์ในเพจให้ได้ชมกันครับ ตอนนี้กำลัง ลงตู้ฝั่งซ้ายครับตู้เบส พื้นปูนลานปูน ในวัดนะครับ ขอบคุณครับพี่บอม พี่แป๊ะสายต่อครับ เจอไปสองเสานี่ก็ ออกแล้วครับ นี่ลงจอกี่เมตรครับพี่พงษ์ จอกี่เมตรครับ แก้ว เนี่ย โอ้ดีหน่อยนี่โดนปูนเอ้ยโดนพื้นดิน ต่ำนะขอบคุณครับ สถานที่สวยครับข้างหลังเป็นทุ่งดอกไม้ ดาวเรืองนานาชนิดด้วย นี่ครับหลังจอ แล้วก็มี พระพุทธรูปองค์ใหญ่ นี่ ทุ่งดอกไม้เลยครับ พี่นุมาเร็ว ตามมาครับ พระพุทธรูปพระปฐม อันนี้ใช้ในวัดเนี่ยครับไผ่ นกเขา โอ้สั่งแสดงมันไกลครับมันไกล หมู่บ้านนี้หมู่บ้านใหญ่ครับ แต่อยู่ไกลเมืองมากเลย พรุ่งนี้ยังไม่สายถ้ากูตื่นทันโอเคครับสวัสดีครับ นี้จอ26 เมตร วันนี้ลงเร็วครับเพราะว่าอากาศมันร้อนครับ เดี๋ยวลงตอนบ่ายทีมงานไม่ไหว เปิดเพลงไลฟ์ครับไลฟ์สด วันนี้ที่โคราชครับอำเภอห้วยแถลง งาน บรรจุอัฐิ หมวกก็ไม่ใส่ หมวกก็ไม่ใส่ ผ้าอะไรก็ไม่ใส่ โดนไหมนี่ โดนไหมนี่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เครื่องเสียงกลางอยู่ไหน
เดี๋ยวกลางไว้ข้างหน้า
เอาไว้นี่เลยนี่ข้างในนี่ พี่ท่านเสื้อลายอันนี้ทู่ครับตอนแรกเช็ค สัญญาณอ่อนครับ แต่เช็คบรรทุกคอสัญญาณแรงเลยไลฟ์ของบรรทุกคอพอไลฟ์ไปสักพักสะดุดแล้วก็ หลุดอย่างที่เห็นครับเดี๋ยวผมไลฟ์นี่ในเพจ เดี๋ยวตั้งจอเสร็จก่อน ไลฟ์ให้ชม เรื่อยๆครับ งานนี้สะเทือนห้องน้ำแน่นอนครับ สะเทือนห้องน้ำแน่ๆดูห้องน้ำครับดูห้องน้ำนี่ หลังเครื่องฉายเลย ดูสายต่อครับ ไม่ไหวแล้วครับ ขอบคุณครับพี่ธีรศักดิ์ ขึ้นไปชั้นสุดท้ายแล้ว บรรยากาศดีครับแต่ว่าไม่มีลมเลยครับ มีแต่แดดเพียวๆ พี่แดงเป็นไงครับ ลมเย็นไหมข้างบน เย็นมาก
ยังไม่ขึ้นข้างบนเลย
<laughs>
หอบเลยครับ
ชั้นไหนนะ
ชั้นสอง
ชั้นสองชั้นสองขนาดนี้ครับแล้วชั้นอื่นขนาดไหน
ได้ลมแล้ว
กระโดดน้ำรอเลย กระโดดน้ำสระ
อาบน้ำรอ
นี่ไหนสระ โดดเลย ร้อนครับ ร้อนมากครับโคราช อากาศร้อนเลยรีบลงของครับเดี๋ยวตอนบ่ายไม่ไหวครับ ก็ พอมีลม นิดๆครับนี่ ฟังพระเทศน์ไปด้วยนะครับ ท่านเสือไม่ตามมาบ่ท่านเสือ ตามมาไหม วันนี้หนังชอดแจ้งครับชอดแจ้ง บ่ไกลครับ บ่ไกลเลยครับ นันทวันอยู่ที่ไหนไม่ไกลเลยครับ น้องออมแอม นันทิชาคงทองโอ้ขอบคุณครับ ขออภัยที่พูดไม่ค่อยเป็นเด้อ <laughs> อันนี้พี่ อะไร เป็นไรนะพี่ขอบคุณครับชัดเจน มากอย่างก่อน เดี๋ยวนั่งพักหน่อยครับ นี่ที่อำเภอห้วยแถลงโคราชครับ ที่วาระ อำเภอห้วยแถลง อำเภอห้วยแถลงครับที่มารุต น้องแคร์สระบุรีชัดเจนขอบคุณครับพี่ ต๊อบ ใช่ไหม ตับใช่ไหมครับ อ่านถูกมั้ยเนาะ ตับเมืองช้างขอบคุณครับ ลาดพร้าวชัดเจน ขอบคุณพี่ประสิทธิ์ครับชัดเจนตั้งจอแต่เช้าจังครับอากาศมันร้อนครับ ที่ ทานอะไรเนี่ย ธนพัฒน์ ตั้งจอแต่เช้าเพราะว่าอากาศมันร้อนครับ ครับขอบคุณครับพี่ครับ ลำลูกกาชัดเจนขอบคุณครับ เนอะชัดเจนมากโอเคครับท่านเสือตามมาเด้อ มันนี่ผมจะเบิ่งหนังสอดแจงเด้อคือทอดหลายพะนะ สถานีรถไฟไหมครับอ๋อไม่ใช่ครับ มันอยู่ห่างจากอำเภอห้วยแถลงมาอีกครับ อีกประมาณ ไกลอยู่ครับประมาณ10 กว่าโลได้ครับ วัดอะไรวะ วัดอะไรนะพี่ฝน
ไผ่นกเขา
ไผ่นกเขาครับไผ่นกเขา ลุงอะไรลุงตะเคียน search Google มาเลยครับถ้าใครจะมา Google ตรงเป๊ะเลยครับ อยู่ในวัดเลย พ่อน้ำป่านนะครับขอบคุณครับภาพชัดเจนให้ดี บางภูชัดเจนมากขอบคุณครับพี่แสบนิดนึง เดี๋ยวไลฟ์สดทางเพจให้ชมนะครับอันนี้มัน เป็นช่วง test สัญญาณนะครับ พักหน่อยก่อนครับ อันนี้ในกลุ่มครับ
อ๋อไม่
<laughs> เมื่อกี้อันนั้น
เพจเลยลงเพจเลยทำไมอ่ะ
ในเพจนั้นมันบรรทุคอผมไลฟ์มันสะดุดไปแล้วก็เลยเอานี่อันใหม่อันนี้ทู
มันตุคอไม่มีว่ะแถวนี้
สัญญาณดี มีนะสัญญาณขึ้นเต็มเลยแต่พอไลฟ์ไปสักพักสะดุด2
อ๋อ
รอบ 3 รอบ
จับ GPS มาตรงเลย
ได้ครับ โอ้พี่ไอโซเฟอร์ทำเหมือนไม่หนักเลยไม่นี่เลย มือเดียวไหวเลย
สบายอ่ะ
เออ ดูเหลี่ยมด้วยรู้เหลี่ยมรู้จุดที่ต้องสบายเนี่ยนะ <laughs> ครับพี่โกวิทจัดเต็มครับ
เอก พอ
ลองเสียงไลฟ์แน่นอนครับ ไลฟ์เสียงให้ได้ชมได้ฟังกันครับช่วงเย็น ครับ ฟังพี่ชัดเจนขอบคุณครับพี่โกโก้ ขออนุญาตจบไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไปต่อกันที่เพจนะครับ สัญญาณเหมือนจะโอเคกว่าอันเมื่อกี้ครับ สวัสดีครับ